สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า All Star Brawl 2 นะครับออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมต่อสู้ที่รวมตัวละครจากการ์ตูนดังนะครับไม่ว่าจะเป็น Garfield SpongeBob Squidward หรือว่าตัวละครจากเต่านินจาแล้วก็การ์ตูนหรือแอนิเมชันเรื่องอื่นๆอีกมากมายมาต่อสู้กันนั่นเองทุกผู้ชมครับแล้วก็มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงด้วยโหมดการเล่นก็มีหลายโหมดไม่ว่าจะเป็น Single Player โหมดออนไลน์ multiplayer เล่นกับผู้เล่นอื่นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมโหมดการเล่นในเกมนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ Battle นะครับออนไลน์นะครับแล้วก็แคมเปญเนาะจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ Single Player นั่นเองนะครับโหมดที่เราจะเล่นก็คือในส่วนของตัว แคมเปญแล้วกันนะครับเพราะว่าตัว Battle นะครับมันจะเป็นการ Battle กับบอทนะครับเราเลือกในส่วนของตัวละครเลือกด่านมาแล้วก็จะเป็นการต่อสู้โดยทั่วไปเนาะส่วนอันนี้จะเป็นแคมเปญที่เราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้นะครับตอนนี้ผมเล่นในส่วนของตัว Squidward อยู่นั่นเองนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center น่าสนใจนะ จะเป็นการเล่นผจญภัยแล้วก็ต่อสู้ในส่วนของตัว กับเขาเรียกอะไร AI ตัวอื่นนะครับตามเนื้อเรื่องนะที่เขากำหนดนะครับนี่แบบนี้ มา นี่ ส่วนถ้าเป็นโหมดBattle CPU หรือ Battle Com หรืออะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นการต่อสู้กับบอท คืออันเนี้ยมันตกทีเดียวมันก็แพ้เลยนะ แล้วก็ต้องแบบ rerun เข้ามาเล่นใหม่ เนี่ยคือมัน over ไปเลยนะครับ พอแพ้ปุ๊บมันจะกลับไปจักรวาลนะครับแล้วก็ไปเริ่มใหม่เลยนะ เนี่ยครับมันจะกลับมาที่เดิมเห็นปะ แล้วเราก็ ไปใหม่ครับ นี่มาแล้วนะครับเรามาสู้กันในด่านนี้แล้วกันท่านผู้ชม นี่ ยังไม่ได้สู้อะไรเลยนี่ นี่ จะตกหรือไม่ตกจะตกหรือไม่ตก นี่นี่นี่จริงๆก็คือมันเป็นเกมต่อสู้รวมตัวละครนั่นแหละท่านผู้ชมครับแต่ว่าเล่นโหมดแคมเปญมันสนุกกว่านะ นี่ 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 มันจะได้ผจญภัยด้วยถ้าเล่นคนเดียวนะจริงๆไปเล่นออนไลน์ลองจับคู่แล้วยังไม่เจอผู้เล่นอื่นนะครับเกมเพิ่งเปิดนะ นี่ นี่มี skill ด้วยนะ เดี๋ยวเรากด skill ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอดู skill นะครับ นี่ครับ skill จะเป็นแบบนี้ นี่ กดแต่ไม่โดนผู้ใดนะครับนี่จัดการเขาไปเรียบร้อยนะครับชนะแล้วนะครับ เนี่ยพอชนะแล้วเราก็จะไปในส่วนของตัวด่านต่อไปเลยเราจะเลือกคู่ต่อสู้นะครับ ออนบนแล้วกันนะครับแล้วก็สู้เป็นด่านๆไปแบบนี้สนุกอยู่นะ มา มา ได้สู้หรือเปล่า common แร อ๋ออันนี้เป็นแค่เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นไกด์เฉยๆนะครับแล้วก็ผ่านไปเลย โอเค นี่ต้องขึ้น VS นะครับ VS จะอยู่อันล่าง อันนี้ก็เป็นกล่องสมบัติ
3, 2,
อันนี้เป็นมินิเกมนะ
1.
เฮ้ย โอเค10 โลกนะครับ โอ้โห ยังดียังมีแบบเกาะกลับมาได้นะ โอเค และสุดท้ายนะครับ มันจะไปยังไง เอา ได้แค่ประมาณนี้เองท่านผู้ชม ขาดอันหนึ่ง คิดว่าต้องไปเล่นใหม่อีกแล้วอาทิตย์นี้สู้กับกาฟิลครับ vs กาฟิล อ่ะ นี่ มากาฟิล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 ไงอ่ะ นี่เรียบร้อยครับผมตกคู่เลย game over เลย นี่เราไปดูโหมด battle แบบปกตินะครับ เราสามารถเลือกด่านที่เราจะเล่นได้นะผมว่าด่านเนี้ยเราดูแล้วเนาะ random ดีกว่าให้ระบบ random ให้นะครับแล้วก็เนี่ยจะเป็นตัวละครนะครับที่เราสามารถเลือกมาเล่นได้ นะครับก็จะมีตัวดังๆอย่างเช่น SpongeBob แพทริกนะครับผม Squidward นะแพทริกกับ Squidward เนี่ยผมชอบทำชื่อสลับกัน นะครับเนี่ยมีเยอะบางตัวผมก็ไม่รู้จักแดนนี่ใครไม่รู้นะครับ เนี่ย นินจาเต่านะครับมี2ตัวเนาะที่มานะครับ นี่ใครไม่รู้นะหลายๆตัวไม่รู้จักนะครับ นี่น้องเคใครล่ะนี่ คือผมรู้จักแค่ฝั่งเนี้ย เนี่ยฝั่งเนี้ยรู้จักอยู่นะครับ 4-5 ตัวเนี่ย ถึงเอาตัวนี้ดิ Squidward นะครับแล้วก็เลือก AI นะครับเอา ใครดีล่ะ ตัวนี้แล้วกันเอาไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเราเลือกของเราก่อน โอเคแล้วก็เลือก AI ครับ เอาเป็นเลเวล 5แล้วกัน เดี๋ยวเก่งเวอร์ไปเดี๋ยวสู้ไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งลองเล่นนะครับ นินจาเต่าแล้วกัน โอเคครับ นี่มาแล้วทีนี้เราจะได้ลองไปสู้กันนะครับผม มาโอ้ยด่านนี้เลยด่านแรกที่เล่น
You have to let go of fear.
มา Squidward Squidward นี่ครับ นี่ครับ โอ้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  นี่ ระเบิดหมึกใส่ไอ้โดนโดนโดนมันกันได้นะนี่ จริงๆเล่นต่อสู้กับออนไลน์ก็จะน่าจะเป็นแบบนี้แหละพี่ชมครับตีกันไปนะ ไอ้ โอ้ยโดน โดนโดน โดนไหมล่ะ โดนโดนทำไมแต่ที่เราเล่นด้วยนี่เป็น AI หมดเลยนะ ฟึบ มา เอาเฮ้ย แมปมันใหญ่ไปอ่ะเล่นเหมือนแมปเรือครับแมปมันใกล้ นี่ ถามว่าจะแพ้ยังไงนะครับดู HP นะครับมันจะมี HP อยู่ที่ตัวละครอยู่นะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวรอเกตก่อนรอเกตก่อนเกตมาแล้วครับเกตมาแล้วครับ เกตมาแล้วเกตมาแล้ว เอาเฮ้ย จะใช้นี่ซะหน่อยนะครับ มาเดี๋ยว กลับมาแพ้ไปแล้วนะครับหนึ่ง เดี๋ยวทำไมกดใช้ไม่ได้ นี่ครับมาแล้ว โอ้โหกดกว่าจะกดติดกดหลายทีแล้วนะ <laughs> มันมีปุ่มบอกอยู่แล้วนะครับแต่กดไม่ติด ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับการต่อสู้อันนี้ให้ดูนะ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นตัว Single Player นะครับตัวนี้จะมี Arcade นะครับแล้วก็ตัวบอสมีมินิเกมนะครับเดี๋ยวลองไปดูมีโดโจเหรอโดโจ เอาเป็นโหมด training นะครับการทดลองใช้ skill ตัวละครเนาะ ฮะ แบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองตัวละครแปลกๆนะครับ มามันก็จะเป็นเหมือนการไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ ต่อสู้แต่ละตัวนะตัวแรกเราเจอกาฟิลครับ โอ้ทำไมระยะโจมตีมันสั้นจัง ระยะโจมตีมันสั้นจัง กาฟิลลงไป กาฟิลลงไป ลงไป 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 นี่ ปึ๊บปึ๊บลืมบอกนะครับเกมนี้มันสามารถใช้จอยเล่นได้นะ จะวาร์ปไปไหนล่ะ อ๋อแล้วเป็นค้างคาวหรือว่าเป็นเดคูล่าเหรอ มนุษย์ค้างคาว โดนไป ผมว่า skill นี่อีกนานเลยนะกว่าจะใช้ได้ นี่โดน มันชาร์จได้นะครับ skill เนี่ย นี่ นี่ กาฟิลก็โดดมาแล้วก็โดนอีกแน่ นี่โดนอีก โดดมาก็โดนอีก เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะชนะแล้วนะครับ มันก็จะผ่านไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็พรีวิวให้ท่านผู้ชมประมาณนี้ ใครสนใจก็ลองดูกันได้นะ ตัวเกมเป็นเกม PC นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ